สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงสายสีชมพูสายสีเหลืองแล้วก็สายสีส้มนะครับผมซึ่งทั้ง4สายนี้เนี่ยนะครับล้วนแต่เป็นสายรถไฟฟ้าที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างทั้งสิ้นนะครับในปัจจุบันนะครับสายสีเขียวอ่อนช่วงหมอชิดถึงคูคตแล้วก็สายสีทองช่วงกรุงธนบุรีถึงคลองสานในปัจจุบันก็ได้มีการก่อสร้างเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมจะไม่ไปพูดถึงส่วนนั้นนะฮะโดยรถไฟฟ้าทั้ง4สายนี้นะครับผมก็ได้มีการรวบรวมแหล่งข่าวมาจากแหล่งต่างๆนะฮะและก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงกันนะฮะสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยนะครับในปัจจุบันได้มีการทดสอบขบวนรถกันอยู่นะครับจะเป็นการทดสอบของทั้งสองสายเลยนะครับทั้งสายสีแดงอ่อนแล้วก็เข้มนะฮะแล้วก็กรมขนส่งทางรางก็ได้มีการออกมาแจ้งเกี่ยวกับอัตราค่าโดยสารของโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงที่ได้กำหนดเอาไว้โดยที่ราคาจะอยู่ประมาณ 14-42 บาทนะฮะโดยที่สายสีแดงอ่อนจะกำหนดราคาไว้ที่ 14-38 บาทและสายสีแดงเข้มกำหนดราคาไว้อยู่ที่ 14-42 บาท ถ้าใครเนี่ยนะครับที่อยากจะเปลี่ยนสายจากสายสีแดงเข้มไปสายสีแดงอ่อนที่สถานีกลางบางซื่อจะไม่มีค่าแรกเข้า ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกว่าไม่มีค่าแรกเข้าเนี่ยที่ไหนบ้างนะครับให้นึกที่สถานีสยามครับที่จะเปลี่ยนจากสายสีลมไปสายสุขุมวิท แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับราคาค่าโดยสารเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการสรุปแบบชัดเจนนะครับอันนี้แค่เป็นการกะราคาไว้คร่าวๆเนาะโดยการรถไฟเนี่ยนะครับจะต้องไปจัดทำรายละเอียดของแต่ละสถานีแล้วก็ตรวจสอบให้มั่นใจด้วยว่าสำหรับการเก็บราคาในจำนวน 14-42 บาทเนี่ยจะไม่กระทบกับภาวะของการขาดทุนได้สำหรับการเปิดให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยนะครับกำหนดไว้แล้วนะครับว่าจะเปิดในช่วงเดือนกรกฎาคม 64 นี้นะครับซึ่งในช่วงกรกฎาคม 64 เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเปิดแบบฟรีอยู่ยังไม่เก็บค่าโดยสารนะครับแต่ว่าจะเริ่มเก็บค่าโดยสารเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 นี้นะครับผม เรามาต่อกันที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูกันนะครับสำหรับโครงการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีความคืบหน้าการก่อสร้างล่าสุดณประมาณสิ้นเดือนธันวาคม 63 ที่ผ่านมาโดยความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับงานโยธาเนี่ยในปัจจุบันคืบหน้า 70.32% แล้วนะครับแล้วก็สำหรับงานระบบไฟฟ้าแล้วก็เครื่องกลปัจจุบันคืบหน้าไปแล้ว 64.34% แล้วก็แบบความคืบหน้าโดยรวมก็คืบหน้าไปแล้ว 67.75% นะครับโดยสำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูอาจจะต้องมีการเลื่อนการเปิดให้บริการออกไปอีกจากเดิมเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินข่าวว่าจะเปิดในช่วงตุลาคม 2564 เนี่ยก็คือในปีนี้ใช่ไหมฮะอาจจะต้องมีการเลื่อนออกไปอีกนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับมีปัญหาในเรื่องของการนำเข้าของอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าแล้วก็เครื่องกลจากต่างประเทศที่มีการส่งมาอย่างล่าช้านะครับเนื่องจากปัญหาของพิษของโควิด -19 เนาะที่เรารู้ๆกันนะครับก็เลยเป็นสาเหตุนั้นนั่นเองครับที่อาจจะต้องมีการเลื่อนการเปิดให้บริการออกไปครับแต่ว่าสำหรับงานก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดครับเพราะว่ายังมีการก่อสร้างเป็นไปตามแผนอยู่นะครับถึงแม้ว่าสำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยนะครับจะมีความล่าช้าในเรื่องของการนำเข้าอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าไปบ้างนะครับแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยนะครับมีข่าวดีอย่างมากเลยก็คือเริ่มมีการทดสอบขบวนรถแล้วนะครับซึ่งเป็นการทดสอบอยู่ภายในศูนย์ซ่อมบำรุงแล้วก็ในพื้นที่ของการจอดรถของรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะครับผมตามที่รูปที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับผมก็คือเป็นการทดสอบขบวนรถของสายสีชมพูเนาะซึ่งก็เป็นช่วงน่าจะประมาณวัน2วันที่ผ่านมานี่แหละนะครับผม เรามาต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะครับเกี่ยวกับโครงการของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นในช่วงของสำโรงลาดพร้าวนะครับความคืบหน้าการก่อสร้างณสิ้นเดือนธันวาคม 63 ที่ผ่านมาสำหรับงานโยธาคืบหน้าไปแล้ว 73.26% งานระบบไฟฟ้าคืบหน้า 66.36% และความก้าวหน้าโดยรวมคืบหน้าไปแล้ว 70.26% แล้วโดยสำหรับสายสีเหลืองเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการเลื่อนการเปิดให้บริการไปในช่วงต้นปี 65 เหมือนกับโครงการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะครับก็เหตุผลเดียวกันเลยก็คือเป็นในเรื่องของการนำเข้าของอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าจากต่างประเทศที่ติดจากปัญหาโควิด -19 นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวซึ่งก็เป็นสายสีเหลืองเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าจะเป็นในช่วงของสายสีเหลืองส่วนต่อขยายแยกรัชดาถึงแยกรัชโยธินระยะทาง 2.6 กิโลเมตรล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมหรือกกวล.ได้มีมติเห็นชอบในการประเมินรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA แล้วนะครับแม้ว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองส่วนต่อขยายจะได้รับการเห็นชอบ EIA จากกกวล.ไปแล้วนะครับแต่อีกปัญหาหนึ่งเลยนั่นก็คือจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเจรจาทางผลประโยชน์ระหว่าง BTS กับ BEM ที่ในปัจจุบันน่ะยังไม่มีการเคลียร์กันอย่างลงตัวนะครับโดยที่ BEM ผู้รับสัมปทานของสายสีน้ำเงิน MRT เนี่ยมองว่าสำหรับการก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองส่วนต่อขยายจะทำให้รายได้และผู้โดยสารของ BEM จะลดลงแต่ BTS เนี่ยผู้รับสัมปทานสายสีเหลืองส่วนต่อขยายมองว่าสำหรับการสร้างส่วนต่อขยายของสายสีเหลืองเนี่ยจะส่งผลให้เครือข่ายของรถไฟฟ้าในกรุงเทพจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นจากสาเหตุนี้เองนะครับก็เลยทำให้สายสีเหลืองส่วนต่อขยายเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้านั่นเองนะครับ เรามาต่อกันอีกข่าวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายสำหรับในคลิปวันนี้นะฮะนั่นก็คือเป็นโครงการของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมถึงสุวินทวงศ์ณสิ้นเดือนธันวาคม 63 ที่ผ่านมาความคืบหน้าทางด้านของงานโยธาโดยรวมคืบหน้าแล้วทั้งหมด 74.37% นะฮะโดยที่ความคืบหน้านี้เร็วกว่าแผน 0.78% สำหรับความคืบหน้าในส่วนของการพิจารณาคัดเลือกเอกชนเพื่อเดินรถแล้วก็ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมคาดว่าจะได้ผู้ชนะการประมูลในช่วงประมาณเดือนมีนาคม 64 นี้แล้วก็จะไม่มีการล้มการประมูลของสายสีส้มด้วยนะครับโดยที่ผู้ว่ารฟม.แจ้งอีกว่าอัตราค่าโดยสารเบื้องต้นรฟม.จะเจรจากับผู้ชนะการประมูลที่จะให้จัดเก็บราคาค่าโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีส้มอยู่ที่ประมาณ 15-45 บาทซึ่งจะเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาในรายงานของ PPP ของรฟม.ที่เริ่มต้นจะเก็บอยู่ที่ 17 บาทและสูงสุดถึง 62 บาทสำหรับในคลิปนี้ก็มีอยู่แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันทางใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ